รู้ วิจะไปรู้ได้ยังไง วิไม่รู้ วิไม่รู้วิธีการทำคอนเทนต์ ครับ นี่คือคำตอบของ สี่ ประเภทคอนเทนต์เพื่อเป็นคนขายดี หนึ่ง ทำความสัมพันธ์ เป็นการมีส่วนร่วมกับผู้มุ่งหวังในคุณค่าที่เขายึดถือ ตัวอย่างเช่น ที่ TikTok คุณไลฟ์กี่โมงครับ ผมจะเข้าไปเคาะจอให้ สอง แบ่งปันความรู้ คุณคือผู้ให้ครับ ตัวอย่างเช่น เมื่อไลฟ์จบที่ TikTok ให้ไปที่ สามขีดบนมุมขวา เข้าไปกดที่เครื่องมือผู้สร้าง กดที่การวิเคราะห์ กดที่ศูนย์รวมไลฟ์ กดที่การจัดอันดับผู้ชม คุณก็จะเห็นคนที่เข้าชมไลฟ์ของคุณ จงกดติดตามคนเหล่านั้น ถ้าเขาติดตามคุณกลับ คุณก็จะมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่คือการแบ่งปันความรู้ สาม นำสู่ข้อเสนอ ข้อเสนอของคุณประกอบด้วย ผลลัพธ์ที่เห็น จุดเด่นสินค้า คุ้มค่านะวิ ทำซิทำเลย ทำข้อเสนอเพื่อให้มีโอกาสปิดการขาย สี่ มีเจอประจำ การปิดการขายคือต้องทำหลายๆครั้ง กลยุทธ์ที่ดีคือสร้างแพลตฟอร์มในการติดตามผลของคุณเอง แพลตฟอร์มนี้คือช่องทางการสื่อสารที่คุณมีต่อลูกค้าเป็นประจำ ได้แก่ กลุ่มผู้บอกรับอีเมลของคุณ กลุ่ม Facebook ที่คุณสร้างเอง กลุ่ม ไลน์ โอ เอ ที่คุณสร้างเอง ในกลุ่มนี้คุณสามารถส่งข้อมูลไปให้ลูกค้า หรือผู้มุ่งหวังได้โดยตรงบ่อยๆ คอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์สั้นๆสำหรับเสริมใน สาม ประเภทของคอนเทนต์ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ ตัวอย่างของคอนเทนต์ประเภทนี้ เพื่อดึงคนเข้ามาอยู่ในระบบติดตามก็คือ สนใจความรู้เกี่ยวกับสุขภาพความงามการตลาดออนไลน์ ดูจาก TikTok กดที่ลิงก์โปรไฟล์ ดูจาก YouTube อยู่กดที่ลิงก์ข้างใต้วิดีโอนี้ และนี่ก็คือ สี่ ประเภท คอนเทนต์เพื่อเป็นคนขายดี โปรดฟังอีกครั้ง ทำความสัมพันธ์ แบ่งปันความรู้ นำสู่ข้อเสนอ มีเจอประจำ ขอบคุณนะฮะ วิจะดูวิดีโอนี้หลายๆครั้ง